สวัสดีค่ะ พี่พีชี่พิชารัตน์พันถาวรนวินค่ะ หลักๆ แล้วพี่พีชี่ก็สอนภาษาอังกฤษเพื่อเตรียมทำสอบนั่นเองค่ะ ด้านที่เราจะแบ่งเพื่อใช้ในการสอบนะคะของเราก็จะมีด้าน vocabulary ด้าน grammar techniques and ข้อสอบนั่นเองค่ะ examination จริงๆ แล้วหลักการของพี่เนี่ยที่ตั้งไว้ตลอดเวลาและทุกครั้งในการสอนก็คือ English is delicious นั่นก็หมายความว่าอยากให้เด็กๆเนี่ยมี analogy ในความคิดที่ว่าของอร่อย delicious ก็คือหนูชอบกินถูกป่ะลูกหนูอยากกินแล้วกินอีกกินกี่ครั้งก็ยังไม่เบื่อเลย แต่มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่ากับภาษาอังกฤษของหนู ดังนั้นเนี่ยพี่อยากให้ภาษาอังกฤษของหนูนั้นมันอร่อยแซ่บนะคะเปลี่ยนอังกฤษที่เป็นยาขมให้เป็นขนมหวานสำหรับทุกคนค่ะ หลักๆ เลยมันต้องสนุกมันต้อง alive มันต้องมีชีวิตชีวาและมันต้องใช้ได้จริงค่ะ ใช้ได้จริงทั้งในชีวิตประจำวันและใช้ได้จริงทั้งในการสอบนั่นเองค่ะ แต่แน่นอนว่ามันก็ต้องมีการแบ่งการเรียนการสอนออกเป็นหลาย ๆ ด้านนะคะ ก็ทั้ง grammar เทคนิค grammar แน่นมาก แน่นมากจริง ๆ นะคะณจุดนี้นั่นก็หมายความว่าหนูต้องจำได้เห็นผลสัมฤทธิ์ในครั้งแรกที่เรียนเลยค่ะนะคะ vocab เหรอคะโอ้ตายแล้ว vocabulary มีเป็นล้านคำค่ะทำยังไงให้จำได้ไม่มีวันลืม เรามีเทคนิคมากมาย mnemonics มากมายที่นำเสนอกันนะคะพี่พิชชี่เป็นเจ้าแม่ด้านรากศัพท์เลยทีเดียวค่ะนะคะดังนั้นเนี่ยใครที่จะเข้าใจศัพท์จากต้นกำเนิดคำศัพท์ของมันและจำได้เอาไปประยุกต์ใช้ไม่มีวันลืมต้องเรียนกับพี่พีชี่ค่ะ เทคนิคการทำโจทย์น่ะเหรอคะ I born this way พี่เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยเทคนิคการทำโจทย์ต้องอาศัยความรู้ทางด้าน vocab และทั้ง grammar และที่สำคัญคือความเข้าใจในข้อสอบที่พี่พีชี่มีการสอนมาข้อสอบเนี่ยสอนมาแค่เบาๆ18 ปีเองค่ะ ที่เห็นวิวัฒนาการทั้งหมดของข้อสอบที่ผ่านมา ดังคำพูดที่ว่า history always repeats itself ประวัติศาสตร์มักจะซ้ำรอยค่ะดังนั้นการที่เราเรียนรู้ที่มาของข้อสอบทั้งหมดเราก็จะสามารถที่จะทำนายอนาคตได้นั่นเองค่ะ แล้วก็มาตะลุยโจทย์ด้วยกันค่ะ มันคือการ integration ค่ะ integration คือการบูรณาการค่ะ การบูรณาการเราไม่ได้นำแค่ความรู้ของภาษาอังกฤษมาสอนเท่านั้น ไม่ใช่หลักแค่ vocab grammar หรือเทคนิคการทำข้อสอบเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น reading passages หรือว่า reading comprehension ที่เราจะต้องอ่านกันสอบกันน่ะ สังเกตไหมคะว่าไม่มีความรู้ที่เขาถาม reading นะเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเลย แต่เป็นความรู้ที่ถามเกี่ยวกับอะไรบ้าง economy medicine health มีอะไรคะ social science innovation science เยอะมากค่ะ นั่นก็หมายความว่าเราต้องมีความรู้ที่หลากหลายค่ะ มีคำศัพท์นะคะที่มาจากหลากหลาย background และการที่เราบูรณาการความรู้เหล่านั้น เอาไปเชื่อมโยงสอนเด็กนะคะ แล้วก็ลิงก์ไปวิชาต่างๆ ได้ นั่นแหละค่ะ คือทำให้เราเรียนรู้อย่างบูรณาการ แล้วก็มีความแตกต่างจากสถาบันอื่นแน่นอนค่ะ หลักสูตรของพี่พิชชี่เนี่ยเราดีไซน์ตัวพี่เองดีไซน์นะคะกับทีมนะคะดีไซน์มาเพื่อการที่จะแก้ปัญหา เราต้องมีปัญหาก่อนเราถึงจะดีไซน์สิ่งที่เป็นตัว solution ในการแก้ปัญหา อันแก้ปัญหาของเราเนี่ยคือการแก้ปัญหาคือการทำข้อสอบระดับอุดมศึกษานะคะการสอบเข้าอุดมศึกษาของมหาวิทยาลัยที่ประเทศไทย นั่นก็หมายความว่าเราก็ต้องเอาโจทย์ตั้ง โจทย์ก็คือข้อสอบค่ะ ข้อสอบของไทยนี่แหละ มีกี่แบบอะไรบ้าง เคยมีอะไรมาบ้างพอเอาข้อสอบตั้งไม่ว่าจะเป็นมีมาตั้งแต่อะไรคะ entrance พอ entrance พอมีเปลี่ยนจาก entrance มาก็เป็น O-NET A-NET O-NET A-NET แล้วก็เพิ่งงอกอะไรขึ้นมา GAT ค่ะ พองอก GAT เสร็จมางอก 9 วิชาขึ้นมาเนี่ยนี่แหละค่ะคือโจทย์ของพี่ ว่าพี่ทำยังไงให้เด็กไทยเนี่ยสามารถที่จะทำข้อสอบเหล่านั้นได้อันเมื่อได้ข้อสอบได้โจทย์มาแล้วเรา break down ค่ะ องค์ความรู้ที่เด็กต้องมีเพื่อในการทำข้อสอบเหล่านั้นค่ะ เราก็เลยสามารถแบ่งคอร์สของพี่ได้ออกเป็น 4 ด้านนั่นเองค่ะ ด้านแรกก่อนเลยค่ะ ก็คือ vocabulary ค่ะทำไมล่ะคะต้องขึ้นด้วย vocabulary ก่อน หลายคนบอกว่าต้องขึ้นด้วย grammar ก่อนสิ grammar สำคัญ จริงๆ ถ้าถามพี่ inseparable ค่ะ แยกกันไม่ได้หรอกค่ะ จริงๆ vocab กับ grammar ต้องมาคู่กัน ถ้าถามว่าเรียนอันไหนก่อนแล้วชีวิตจะง่ายขึ้นคำศัพท์ก่อน นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมตั้งแต่เด็กเลยอะอนุบาลที่เราเรียนภาษาอังกฤษหรือภาษาที่ 2 ภาษาที่ 3 ต่างๆนานาเนี่ยเขาจะขึ้นด้วยคำศัพท์ก่อน A apple B bat เรียนคำศัพท์ก่อนค่ะเมื่อได้คำศัพท์แล้วเราก็เอาคำศัพท์ที่เรารู้เหล่านั้นมาเรียงร้อยถ้อยคำถักทอกลายเป็นประโยคกลายเป็น paragraph ได้ grammar ขึ้นมา ดังนั้นพื้นฐานควรจะเป็นคำศัพท์ก่อนค่ะคำศัพท์ของพี่นั้นเนี่ยถูกแบ่งนะคะออกเป็น 4 เล่มค่ะ เล่มแรกเลยค่ะ เล่มนี้นะคะก็คือ startup vocab นะคะ startup เริ่มต้นอยู่แล้วค่ะ อันนี้เหมาะสำหรับเด็กแบบประถมปลายหรือว่าเป็นมต้นอะไรเงี้ยค่ะ เป็น beginners ที่อยากจะมาเรียนรู้คำศัพท์ในแบบ English กันค่ะ ถามว่าการเรียนรู้คำศัพท์แบบ English จะเป็นยังไงนะคะ ก็คือเราจะเน้นไปที่คำศัพท์ที่สามารถใช้ได้แบบไม่ใช่การสอบอย่างเดียว อย่างที่พี่บอกนะคะ มันต้องเอามาบูรณาการใช้ได้จริงทั้งในชีวิตประจำวันและในข้อสอบด้วยนะคะ ก็จะเป็นคำศัพท์ที่เด็กควรรู้ แต่วิธีการเรียนรู้นั้นจากหลากหลายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นจากหนังจากเพลงจากตำนานจากรากศัพท์ mythology Harry Potter สนุกสนานมากมายแน่นอนนะคะ เริ่มต้นด้วยสิ่งนั้นนะคะนั่นคือ startup vocab นะคะเล่มที่ 2 ปิ้งออกมาก็จะเริ่มโตขึ้นมาอีกหน่อย ก็จะเป็นมต้นนะคะ หรือจริงๆ อาจจะเป็นมปลายที่อยากจะมาเรียนรู้อยากจะมาเพิ่มเติมก็ได้ ก็จะเป็นเล่มที่ชื่อว่า Hello Vocab นั่นเองค่ะ ก็มา Hello มารู้จักกันนะคะแบบ Hello is Peachy แบบนี้เป็นต้นนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่มันจะมีแก่นเดียวกัน ก็คือจะเรียนรู้จากมากมากมายหลากหลายความสนุกสนานเนี่ยมันจะประมาณเดียวกันแต่ความยากเพิ่มขึ้น เหมาะกับเด็กที่จะเรียนมต้นแล้วprepare เพื่อจะไปมปลายมากยิ่งขึ้น ซึ่งอันนี้แหละเป็นอันที่ยอดฮิตติดตลาดมากจริงๆ Hello Vocab นะคะจนเด็กต้องขอเรียกร้องแบบพี่คะขออีกมีอีกไหมแบบนี้มีอีกไหม พี่เลยต้องทำเป็นเล่มจุด2ขึ้นมาต่อจาก Hello Vocab คือ Tasty Vocab ค่ะ Tasty แปลว่าอร่อยนะคะ ก็คำศัพท์อร่อยก็ยังอยู่ในธีมเดิมของพี่คือ English is delicious หรือ Englicious ของพี่พีชีนั่นเองนะคะ ก็เป็น Tasty Vocab นะคะ ก็เลือกเรียนเล่มใดเล่มหนึ่งก็ได้ หรือว่าจะเรียนทั้งสองเล่มก็ได้ แต่พี่ค่อนข้างมั่นใจนะว่าหลายคนต้องเรียนทั้งสองเล่มแน่นอนเพราะสนุกมากจริงค่ะ ส่วนเล่มสุดท้ายค่ะ เล่มนี้นะคะก็จะเป็น advanced หรือเป็นของมปลายแล้วล่ะ แต่มปลายพี่ก็ขอแนะนำไปเรียน Hello หรือว่า Tasty ก่อนด้วยนะคะ แล้วก็มาที่ตรงนี้ เล่มสุดท้ายชื่อว่า Vocabulous ค่ะซึ่งเป็นคำศัพท์ที่พี่ coin the term ขึ้นมา หรือว่าคิดคำใหม่ขึ้นมานะ coin the term คำว่า vocabulous คือ vocabulary กับ fabulous ค่ะ ดังนั้นคำศัพท์เนี่ยมันเลิศมากเลิศเพราะอะไร เพราะมันเลิศคำศัพท์ที่เอาไปใช้ในการทำข้อสอบค่ะ พี่ก็เลยขอเรียกชื่อสั้นๆ ชื่อเล่นของคอร์ส Vocabulous ว่าศัพท์ออกสอบค่ะ ศัพท์ออกสอบนี้นะคะก็จะเป็น level ที่สูงมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่พอยังจะมี context clue ค่ะ หรือการเดาศัพท์จากบริบทนะคะ ซึ่งจะช่วยได้มากในข้อสอบประเภท vocab GAT นะคะ vocab ใน GAT นะคะแล้วก็ใน 9 วิชาด้วยค่ะ อันนี้คืออันแรก อันนี้คือ vocab นะคะคอร์ส grammar ของเราก็มีค่ะ คอร์ส grammar ของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 เล่มเท่านั้นค่ะ แบ่งเป็น 2 เล่มเท่านั้นนะคะ เป็นเล่ม basic กับเล่ม advanced ค่ะ เล่มนี้กับเล่มนี้ basic กับ advanced basic เนี่ยนะ first aid grammar first aid grammar ก็คือ grammar ที่แบบต้องการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ไม่ว่าใครจะบาดเจ็บมาจาก grammar จากที่ไหนมาให้พี่พีชี่ปฐมพยาบาลก่อน คือเราต้องสร้าง basic ก่อนค่ะ basic ที่เข้มแข็งจะต่อยอดไป advanced ที่ทำให้เราเนี่ยมี structure ที่ดี แล้วก็จะไปต่ออนาคตได้ไกลนั่นก็หมายความว่าหนูอย่าคิดนะคะว่า basic เนี่ยใครๆก็ได้แล้ว หลายคนมีหลายมุมมองที่เข้าใจผิด เอาง่ายๆเลยแค่เรื่อง tense 12 tense เนี่ยที่เราเรียนตั้งแต่เด็กประถมมต้นมปลาย มหาลัยก็ยังเรียน tense อยู่เข้าใจถูกหรือยัง รู้หรือเปล่าว่าแต่ละอันเนี่ยมีกฎการจำมีหลักการอย่างไร ซึ่งหลักการนี้จะเป็นหลักการที่ช่วยให้เราต่อยอดไปถึงการเขียนได้ไม่ใช่แค่อ่านอย่างเดียวการเขียนแล้วการพูดในอนาคตได้ด้วยค่ะ นั่นคือ first aid grammar นะคะเป็นพื้นฐานที่ต้องรู้ทั้งหมดแต่พื้นฐานน่ะมันไม่ได้ออกสอบแค่นั้น พื้นฐานต้องแข็งแรงก่อนถึงจะบิวบ้านที่แบบสวยงามโอ่อ่าอลังการแล้วมันไม่พังทลายนะคะ นั่นเราก็เลยต้องมีตัว 2 ค่ะ ตัว 2 นี่แหละเป็นตัวที่ตรงๆเลยนะ เป็น grammar ออกสอบค่ะ ตัว 2 นี่เป็นตัว advanced นะคะเป็นตัวที่ชอบออกสอบนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะใน GAT และ 9 วิชา part ไหน part ใน GAT ก็จะเป็น part error กับ part ที่เรียกว่า cloze test นะคะส่วนใน 9 วิชาก็จะเป็น part ที่เรียกว่า cloze test นั่นเองค่ะ เติมคำลงบทความ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น advanced แบบที่ฟังดีนะคะ โรงเรียนทั่วๆไปมักจะไม่สอนด้วยค่ะ แต่ชอบออกสอบนะ ดังนั้นพลาดไม่ได้เลยทีเดียว อีกเล่มหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Grammar Like a Boss ค่ะ ใช้ grammar ได้อย่างกับเป็น boss ค่ะ like a boss นั่นเองค่ะนั้นนี่สองเล่มของพี่เป็น grammar basic กับ advanced ค่ะ คราวนี้นะคะเราเข้ามาสู่ rhyme ที่ 3 แล้วค่ะนะคะ area ที่ 3 ของพี่พีชี่นะคะ มี vocab ไปแล้ว มี grammar ไปแล้วทำให้ตอนนี้หนูรู้สึกว่าหนูเข้มแข็งพอแล้ว ที่จะไปบุกลุยกับสนามสอบจริง แต่ไปสนามสอบจริงก่อนจะไปจริงเราต้องฝึกกันก่อนไง ฝึกที่ไหนล่ะคะ ฝึกที่นี่เลยเด็กๆ ทุกคนจ้าพี่จะพาหนูไปดินแดนมหัศจรรย์ค่ะ ดินแดนมหัศจรรย์ในการทำข้อสอบนั่นเองค่ะ เปรียบหนู เด็กผู้หญิงชะนีน้อยทั้งหลายเหมือน Alice เด็กผู้ชายของพี่เหมือน Alex Alice Alex ทั้งหลายจ๋าตามพี่พิชชี่มา พี่พิชชี่จะพาไปบุกตะลุยดินแดน Alice in Wonderland ค่ะ Alice in Wonderland ทำไมพี่ต้องใช้การเปรียบเทียบหรือ analogy แบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าเวลาคนทำข้อสอบไม่ได้อะก็เหมือนเข้าไปอยู่ดินแดนอะไรก็ไม่รู้ปะเปิดข้อสอบอะไรวะ ไม่ว่าดินแดนไหนก็ไม่เข้าใจเลย พี่จะพาหนูไปผ่านแต่ละดินแดนอย่างเข้าใจค่ะ อย่างให้หนูรู้ว่าโอเคจะฟันฝ่าไปได้ยังไง โดยการเตรียมหนู equip หนูด้วยเครื่องมือในการทำข้อสอบค่ะ และคอร์สนั้นคือคอร์สเทคนิคตะลุยโจทย์นั่นเองค่ะ เทคนิคตะลุยโจทย์นะคะของพี่จะมี 3 คอร์สค่ะ คอร์สแรกนะคะชื่อว่า Alice in the Beginning ชื่อบอกอยู่แล้ว เห็นไหมทุกอันมันจะรู้อยู่เลยว่าแบบ first aid หรือว่าเป็น start up Alice in the beginning beginning ก็คือเป็นของเด็กประถมปลาย หรือว่ามต้นแบบม1ม2อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นข้อสอบที่อิง O-NET ป .6 แต่จริงๆแล้วไม่ต้องกลัวนะคะ ยังไงก็ต้องมีแบบ national exam สำหรับเด็กๆนะคะ ให้ได้สอบกันอยู่แล้วนะคะ ก็พื้นฐานจะเป็นแบบเดียวกัน จะเน้นแบบเดียวกัน ก็คือจะเน้นเป็น grammar วิธีการทำข้อสอบ grammar vocab แล้วก็เป็นพวก reading error ของระดับประถม ต่อมาเริ่มโตขึ้นมาหน่อย เราสามารถม .3 นะคะ อันนี้ขอเน้นนะคะ ถ้าแบบเด็กกว่าม .3 เนี่ยอาจจะเรียนยังไม่ได้นะคะ อยากให้เรียน Alice in Beginning ไปก่อนนะคะ เพราะว่ายากขึ้นมานิดนึง เพราะมันสามารถที่จะใช้สำหรับการเตรียมสอบเข้าเตรียมอุดมได้ด้วย นั่นคือ Alice in the Exam นั่นเองค่ะ วันนี้ก็จะเป็น exam ที่จริงจังมากขึ้น base นะคะ คือการข้อสอบ entrance ดังนั้น Alice in the Exam นั้นเด็กเตรียม entrance ก็เรียนได้ค่ะนะคะ ถามว่าพี่คะเด็กสอบเข้าเตรียมกับแบบว่า entrance level เดียวกันนะคะ ของภาษาอังกฤษ level เดียวกันเลยค่ะ ดังนั้นสามารถใช้ได้ด้วยเป็น level 2สำหรับมต้นนะคะม3หรือว่า early มปลายก็ได้ค่ะ สุดท้ายค่ะ อันนี้แบบ up version ขึ้นมาจาก Alice in the Exam คือ Alice in Adventure แม่แค่ชื่อก็เป็นไงคะ บุกตะลุยที่ยากกว่าเดิมนะคะ ก็เป็นข้อสอบที่ advanced กว่าเดิม ถ้าหนูได้ทำทั้ง 3 เล่มนี้นะคะ พี่พิชชี่เชื่อมั่นว่าหนูพร้อมแล้วค่ะ เพราะพี่ติดอาวุธทางปัญญา ให้หนูพร้อมเข้าไปลุยในสนามสอบจริงแน่นอนค่ะ จริงๆ แล้วเทคนิคการทำข้อสอบแบ่งตามประเภทของข้อสอบค่ะ ดังนั้นในข้อสอบ Alice เนี่ยก็จะมีแบ่งเป็น part part มีเทคนิคให้แต่ละ part เช่น part แรกค่ะคือ conversation เทคนิค conversation ดูอย่างไร อะไรคือหลุมพรางกับดักที่เขาชอบมาทำให้เรากระโดดลงหลุมกัน อันนี้แหละค่ะพี่จะสอนเทคนิคในการทำ conversation และก็บอกหลุมพรางกับดักให้ไม่ตกหลุมของ conversation นั้นๆด้วยค่ะ และนั่นคือ conversation นะคะบทที่2เนี่ยของทุกอันเลยพี่จะเรียงเหมือนกันเพราะของพี่ทำเป็น system มากบทที่2เนี่ยจะเป็น sentence completion ซึ่ง sentence completion ก็คือเติมคำลงในช่องว่าง การเติมคำลงในช่องว่าง มีการเติม 2 แบบค่ะ เติมแบบ grammar และการเติมแบบ vocabulary 2 แบบนี้ใช้เทคนิคไม่เหมือนกัน vocabulary ต้องเน้น context clue หรือการเดาศัพท์จากบริบท ส่วน grammar ก็คือการแยกประโยคให้ได้ แล้วก็ดูว่าเรื่องนั้นๆ grammar นั้นๆเนี่ยเขาทดสอบเรื่องอะไร แต่ก่อนอื่นต้องแยกประโยคให้ได้ก่อน อย่างนี้เป็นต้น นั่นก็จะเป็นเทคนิคว่าเหมือนที่พี่บอกไง เหมือนหนูแบบเป็นอลิสอะไม่รู้แม้กระทั่งเจอข้อสอบแล้วทำไมก่อนอะหนูแบบว่าเฮ้ยมันคืออะไรวะทำยังไงวะข้อถูกอยู่ในข้อถูกอยู่ในอยู่นี่จ้ากาก็ได้ข้อ C ตลอดเวลาเลย อย่างเงี้ยไม่ได้ลูก มันต้องมีวิธีดูค่ะ พี่จะไล่บอกหนูตั้งแต่ขั้นตอนที่ 1 2 3ทำอย่างไรแล้วหาคำตอบได้แบบนั้นเลยจ้ะ จับมือพาไปด้วยกันค่ะ ไม่ต้องกลัว no one left behind ไม่มีใครถูกทิ้งไว้เบื้องหลังแน่นอนค่ะ ในแบบที่ 3 sentence completion ก็คือเป็นประโยคประโยคเดียว แล้วก็เว้นว่างให้เติมถูกไหมลูก ถ้าหนูเอาประโยคประโยคนั้นที่เว้นว่างให้เติมมาต่อกันสัก 5 ประโยค เห็นภาพปะมันกลายเป็น text completion หรือ cloze test นั่นเอง ก็คือเติมคำลงบทความ นั่นแหละค่ะใช้หลักการเดียวกัน แต่เวลาดูดูมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวบอกเทคนิคให้ว่าทำยังไง อย่างนี้เป็นต้น ใครมีปัญหาเรื่อง cloze test มาดูเรื่องนี้ได้ อันต่อไป reading ไม่เบื่อไม่เมาเนาะ เห็น reading ก็ทำไงคะ อ่านหรือข้ามคะ ข้ามใช่ไหมคะ ไม่ได้ ต่อไปนะ ถ้าเรียนเทคนิคกับพี่พิชชี่บอกเลยว่า 1. อ่านครั้งเดียวทำได้ทุกข้อ 2. ค่ะ บางทีไม่ต้องอ่าน passage ก็ทำได้ เห็นไหมคะ เทคนิค reading สุดยอดมาก ๆ เดี๋ยวจะหา testimonial มาบอกว่าเป็นยังไงทำไมถึงแบบมันเจ๋งมาก และข้อสอบ reading อาจจะกลายเป็นข้อสอบที่หนูโปรดปรานที่สุดเลยก็ได้ เพราะเทคนิคนี้มัน work จริง ๆ ค่ะ สุดท้ายก็ error นะคะ error แปลว่าอะไร ผิดพลาด ไม่แม่น ใครที่ไม่แม่นค่ะ ข้อสอบหรือหนู หนูค่ะ <laughs> นะคะ ดังนั้นเราก็ต้องมาเรียนรู้ เรียนรู้อย่างไร พี่บอกหนูแล้วไง history always repeat itself ประวัติศาสตร์มักจะซ้ำรอยค่ะ error ออกเรื่องเดิมๆค่ะทำข้อสอบด้วยกัน 3 ปี 5 ปี เรารู้แล้วค่ะ ปีหน้าจะออกอะไร ไปลองดูกันเลยค่ะ เรียนกับพี่พีชี่ได้ที่ ATHOME นะคะ สแกน QR code แล้วโหลดเลย